ครับ ในคลิปนี้ก็ ก็ถือว่า ขอพักเบรกเรื่อง อ่า ฝรั่งไส้แดงของปอสือ นะครับ เอ่อเพราะว่าช่วงช่วงเดือนนี้ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเมืองจันทบุรีแทบ แทบไม่มีฝนเลยผมทำอะไรไม่ได้เลยเข้าสวนฝรั่งไม่ได้ อ่า ประกอบกับกำลัง กำลังตามกระแสบอนสีนะครับไอตัวนี้คือเมืองเกาะเกร็ดครับ ไซส์เล็กไซส์เล็ก ซึ่ง ผมเพิ่งได้มานะครับสักประมาณสักสองอาทิตย์นี่นะครับก็ถือว่า ว่าได้มาก็ อาจจะเฮอ นะครับถือว่าเฮอน้อย เนี่ยได้ของ ได้ของมาใหม่ เหมือนเด็กๆได้ของเล่นที่ถูกใจก็เลย ก็เลยอยากนำนำเสนอ เพื่อเพื่อเป็นข้อมูลเพื่อเป็นหลักฐานนะดูพัฒนาการความสวยงามของเขาสิว่าบอนสีนี่ทำไมถึง คนถึงกระแส คนนิยมถึงมากนะครับโดยเฉพาะไอ้ ไอ้เมืองเกาะเกร็ดนี่ เป็นบอนสี อ่า เป็นบอนสีด่างนะครับซึ่งมีราคาแพงนะครับถือว่าราคาแพงนะครับ ซึ่งผมได้มาก็เลยเห่อเลยอยากมาดู อ่า นำ นำมาอวด นะครับ และอีกอย่างหนึ่งอยากจะทำคลิปไว้เป็นหลักฐานนะครับ เพราะต้นนี้ อ่าผมได้มาสองอาทิตย์แล้ว ก็ ต้นเล็กนะครับถือว่าไซส์เล็กก็ ก็อายุก็น่าจะ น่าจะประมาณเดือนเศษๆนะครับเพราะใบนี้ใบเดียวนี่ ใบหลังสุดนี่ มา มาอยู่กับผมได้สองอาทิตย์นี่นะเขาเริ่ม พอตอนมาเนี่ยกำลังมียอด แทงแทงยอดขึ้นมานะครับไอ้ไอ้ใบใบที่สองนี่คือ คือใบที่ ที่มาเกิดกับผมได้สองอาทิตย์นะครับก็ถือว่า เป็น size baby นะครับซึ่ง ซึ่งผมดูแล้วว่า ว่าทำไมไอ้ ไอ้ บอนสีเมืองเกาะเกร็ดนี่ถึง ถึงเป็นที่นิยมและมีราคาแพง นะครับ มันอาจจะแพงเพราะว่า อ่า เมืองเกาะเกร็ดนี่เป็นเป็นบอนสี เป็นบอนสีใหม่ครับไม่ใช่บอนสีโบราณเป็นบอนสีใหม่ซึ่งซึ่งเพิ่งเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นนี่คนจึงมีน้อย นะครับ คนที่มี มีบอนสีเกาะเกร็ดไว้เลี้ยงนี่ มีจำนวนน้อยนะครับ มันก็เลยทำให้มันมีราคาแพงละไอ้ตัวหนึ่งแต่โดยพื้นฐานจริงๆแล้วนี่ ถึงแม้จะมีน้อย ถ้าหากเขาเขาไม่สวยนี่ก็คงจะไม่ไม่เป็นที่นิยม นะครับ อย่างผมได้มาต้นนี้นี่ ผมก็ แรกๆอ่ะผมก็ ไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่ แต่พอมาดูชัดๆแล้วนี่ เออเขาก็มีความสวยของเขานะครับ ผมเลยบอกว่า ถ้าดูดูแล้วผมเลย ใส่ปกในคลิปนี้ว่า อ่า เขาไม่สวยตรงไหนแล้วบอกมานะครับ บอกบอกมาได้เลยว่าไม่สวยตรงไหน นะครับ ทีนี้ ผมก็อยาก จะบันทึกวิดีโอไว้เป็น เป็นข้อมูลเป็นหลักฐานว่าว่า ผมคิดว่าบอน เกาะเกร็ดเมืองเกาะเกร็ดต้นนี้เนี่ยผมคิดว่ามันสวย นะครับ ในความคิดของผมอาจจะ คิดแบบเข้าข้างตัวเองนะครับ สวยผมคิดว่า ใครมาขอซื้อผมก็จะไม่ขายละต้นนี้ผมจะทำ ผมจะใช้เป็นแม่พันธุ์ซะนะครับ ผมก็เลยทำคลิปวิดีโอดูพัฒนาการของเขา และก็อยากจะมาโชว์มาอวดนะครับ อยากให้พวกเราเห็นความสวยของเมืองเกาะเกร็ด นะครับ ไอ้บอนเมืองเกาะเกร็ดนี่จะเป็นบอนใบไทยนะครับ ในลักษณะถ้าไปศึกษาแล้วใบไทยเป็นรูปหัวใจ นะครับ ใบไทยนี่จะเป็นรูปหัวใจคือมีหูสองข้าง นะครับ สำหรับต้นนี้นี่มันสวยยังไงในความคิดของผมนะครับว่าเขาสวยอยู่ตรงไหน อันดับแรกดูภาพรวมนะครับว่า ไอ้ ภาพรวมของบอน โดยทั่วๆไปนะครับบอนสีเมืองเกาะเกร็ดเกือบเกือบทุกต้นนี่จะคล้ายๆจะมีลักษณะหนึ่งคือ ที่คล้ายกันก็คือว่า ลวดลาย นะครับเหมือนกับศิลปะบนใบไม้นี่แหละแต่ละใบนี่จะไม่ จะไม่อยู่กับร่องกับรอย นะครับคือจะไม่เหมือนกันสักใบ เพราะฉะนั้นนี่คนที่มีนิสัยว่าเป็นคนไม่อยู่กับร่องกับรอยบ้าบอๆแบบผมนี่ มันก็จะชอบแบบนี้ ที่เป็น รูปแบบชัดเจน เดินตรงเป๊ะอย่างนี้จะไม่ค่อยชอบเพราะฉะนั้นนี่ ผู้ที่เป็นไม่อยู่กับร่องกับรอยซึ่งชอบนะครับ สำหรับบอนสี เมืองเกาะเกร็ดต้นนี้นะครับผมอยากที่เห็นว่า ความไม่อยู่กับร่องกับรอยของเขา ดูใบแรก นะครับดูใบแรก โดยทั่วไปแล้วก็จะเห็นว่าเขาจะด่างขาวเขียวใช่ไหมครับแล้วมี มีเม็ด เม็ดสีสีน้ำเงินสีสีแดงเข้มสีเลือดนก กระจายอยู่ทั่วใบ และส่วนหนึ่งก็จะมี มีสีชมพู กระจายอยู่ทั่วใบเหมือนกันนะครับ จะมีมี เม็ดที่แต้มอยู่บนบนใบนั้นจะมีอยู่สองสี นะครับ ลักษณะด่างของเขาจะเป็น ขาวเขียว นะครับ นี่ซึ่งซึ่งโดยทั่วไป เมืองเกาะเกร็ดนี้ก็จะขาวเขียวครับ ความด่างของเขา ทีนี้ เอามาดูใบที่สอง ใบที่สองนี้เริ่มโผล่โผล่พ้น อ่า โผล่พ้นไอ้ใบใบแรกขึ้นมาแล้วนะครับ คือคือถ้าใครเป็นมือใหม่ที่จะเลี้ยงบอนสีก็ให้รู้ข้อมูลไว้ด้วยว่า ถ้าใบ ใบที่สอง จะโผล่ สูงกว่าใบแรกเสมอนะครับ ถ้าหากว่าต้นไม้เรา สมบูรณ์รากเดินดีนะครับ แต่ถ้าหากว่า ใบใบหลังพูดง่ายว่าใบหลังสูงกว่าใบหน้าตลอดมันจะสูงสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าต้นไม้เราสมบูรณ์นะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ต้นใบใบหลังนี่เริ่มเริ่มสูงกว่าใบใบแรกแล้ว ทีนี้มาดู ดูลวดลายของเขา อันนี้จะเห็นแต่ เม็ดสีเนี่ยเป็นสีน้ำตาลเข้มอย่างเดียวนะครับ จะไม่ค่อยเห็น ไม่มีนะครับ สีสีชมพูนี่อาจจะมีเห็น อยู่เม็ดหนึ่งนะครับ จางๆ แต่ แต่โดยรวมแล้วจะมีแต่ เม็ดสีเลือดนกนะครับ ทีนี้มาดูความด่างของเขา ความด่างของเขาไอไอใบแรกด่างขาวเขียว ไอตัวนี้ เหลืองเหลืองเขียวนะครับ เป็น เป็นออกสีเหลืองนะครับ ตรงตรงรอยด่าง ซึ่งซึ่ง ซึ่งก็ตามตำราเขาก็บอกว่า ถ้าเมืองเกาะเกร็ดออกสีเหลืองด่างเหลืองนั้นจะมี จะมีราคาแพงขึ้นอันนี้ก็ทำให้ผม ดีใจหน่อยนึงนะครับ ว่า ตัวเองก็มี เมืองเกาะเกร็ด ด่างเหลือง นะครับ อันนี้คือ คือลักษณะ โดยภาพรวมของของ ของบอนสีเมืองเกาะเกร็ดตัวนี้ ซึ่ง ซึ่งผมได้มาไม่ถึงไม่ถึงเดือนนะครับสองสองอาทิตย์นะครับ ซึ่ง ซึ่งผมเลย อยากนำมา มาโชว์และก็บันทึก คลิปวิดีโอไว้จะให้พวกเราได้ช่วยลุ้น เพราะผมกะว่ามันต้องอยู่กับผมตลอดนะครับต้นนี้ผมจะใช้เป็นแม่พันธุ์ นะครับ มาช่วยกันลุ้นว่า ใบที่สามที่จะเกิดขึ้นเป็นยังไง เราจะ พอพอมีใบที่สามผมก็จะ ทำคลิปอีกทีนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ ไม่ชอบบอนสีชอบแต่ฝรั่งหงบอนสีก็ ก็อย่าดราม่านะครับก็ถือว่าปล่อยๆซะคน กำลังตามกระแสกำลังบ้ากระแสก็ก็ปล่อย นะครับ มาลุ้นใบที่สามที่เกิดขึ้นมานี่โดยจินตนาการของผมนี่ ผมอยากได้ฮาร์ป คำว่าฮาร์ปหมายความว่าไงคือด่างด่างครึ่งหนึ่ง จะเป็นขาวครึ่งหนึ่งเขียวครึ่ง ครึ่งหนึ่ง หรือเหลืองครึ่งหนึ่งเขียวครึ่งหนึ่ง คล้ายๆกับใบแรกนั่นครับ ถ้าหากซีกข้างบน อ่า ขาวๆไปหมดนั่นจะสวยมาก จะสวยมากแล้วก็ อ่า คนเขาจะชอบเขาถือว่าเป็น เป็นด่างที่ที่สวยด่างเขาเรียกว่าด่างฮาร์ป ซึ่งมันก็จะถีบให้ ให้เกาะเกร็ดเมืองเกาะเกร็ดตัวตัวนี้เนี่ย มีมูลค่าสูงขึ้นนะครับก็ถือว่า ถึงแม้ว่าผมไม่ต้องการที่จะปล่อยนะครับ แต่ แต่ถ้ามันมีมูลค่าสูงขึ้นนี่ เจ้าของคนเลี้ยงก็ก็ดีใจนะครับ อันนี้คือ คือสิ่งที่ผมนำมาอวดในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเวลาเขาเขามี ใบที่สามขึ้นมานี่ผมจะ ทำคลิปออกมาเพื่อเปรียบเทียบอีกที นะครับ